ก็หลักๆของ Cob9 นะคะก็จะ ประกอบด้วยสารสกัดธรรมชาติ เก้า ชนิดนะคะ การทำงานหลักๆก็จะเป็นตัวบล็อกแป้งนะคะ แล้วก็บล็อกไขมัน แล้วก็เร่งการเผาผลาญค่ะ โคบิไนน์นะคะก็เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ เก้า ชนิด แตกต่างจากอาหารเสริมยี่ห้ออื่น หรือว่ายาลดความอ้วนยังไงต้องบอกเลยว่าเราเป็นสารสกัดธรรมชาตินะคะ ที่สำคัญเนี่ยเรามีคุณหมอเต๋าค่ะ ที่เป็นคนคิดสูตร Cob9 ขึ้นมานะคะ แล้วก็ได้โรงงานผลิตที่ได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี นะคะ แล้วก็ส่วนผสมหรือ ingredient ต่างๆเนี่ยก็มาจากต่างประเทศนำเข้ามา ซึ่งผลิตในไทยนะคะ แล้วก็ไม่มีส่วนผสมของยากดประสาท เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่ทำให้ลูกค้ามึนงง นอนไม่หลับปากแห้งหิวน้ำคือไม่มีอาการข้างเคียงใดทั้งสิ้นค่ะ